เนี่ยเหมือนแอปในเนี้ยเนี่ยมาไว้ในโทรศัพท์ บอกบอกได้ไหมคะพี่ป้านะอา พี่สาวพี่เขย พาคนมาเอาดรอปริชมาไว้ในโทรศัพท์เนี่ยเห็นเห็นแอปอะไรบ้าง TikTok ก็อยู่ในโทรศัพท์เห็นไหมคะสีเขียวก็อยู่ในโทรศัพท์ เอาแอปต่างๆมาไว้ในโทรศัพท์บ้านฟ้าก็อยู่ในโทรศัพท์ ทำได้ไหมคะ พาคนมาดาวน์โหลดตรงเนี้ย ไหนใครคิดว่าทำได้ ไหนใครคิดว่าทำได้ สวัสดีค่ะขอบคุณมากค่ะคุณเติมบุญสมยาเข้าเข้ากลุ่มหรือยังคะ เพราะกระแตเห็นดาวน์โหลดดาวน์โหลดเอ่อเอายาสีฟันไปแล้ว ได้อัปเกรดรหัสหรือยัง ครูกระแตว่าจะจะทักไปอยู่นะคะหนึ่งเข้าไปที่รูปโปรไฟล์ของกระแตได้ เข้าไปอยู่ในกลุ่มหรือยังคะ เข้าไปอยู่ในกลุ่ม